สวัสดีครับ พวกเรา Chicken Time Channel ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่ยังลืมตาหายใจอยู่ทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็ตามกระแสซีรีส์สงครามส่งด่วนซะหน่อยนะครับผมแต่สำหรับเรานะครับไม่ใช่สงครามส่งด่วนนะครับแต่จะเป็นสงครามลูทด่วนนะฮะก็คือทั้งทีมเนี่ยจะใช้ตัวละคร D-Wolf ทั้งหมด สาม คนเลย เพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำอะไรได้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ช่วยทำ damage อย่างปืนสามแม่ครัวนะครับแถมยังช่วย support เพื่อนได้จากระเบิดควันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้บังศัตรูหนีศัตรูหรือว่าช่วงที่ต้องชุบเพื่อน และ ulti ของตัวนี้ก็คือมันเข้า concept กับส่งด่วน loot ด่วนนะฮะเพราะว่า skill มันทำให้เราวิ่งไวช่วยเพิ่ม stamina ซึ่งการฟาร์มในรอบนี้ถือว่าเป็นการฟาร์มทำทุนที่ดีมากๆเลย เพราะว่าเจอ drop ของทองค่อนข้างเยอะเลย แถมเจอของแดงราคาดีอีกต่างหาก โอเค เราเสียเวลากันมาเยอะแล้ว เชิญรับชมกันเลยดีกว่า D-Wolf D-Wolf Express ส่งเร็ว ส่งไว ต้อง D-Wolf Express D-Wolf Express ส่งด่วน
วิ่ง สไลด์ power สไลด์ วิ่งแล้วสไลด์
เดี๋ยวเราเช็คซ้ายก่อนนะเผื่อมีตัวเกิดซ้าย
เฮ้ยอันนั้นคนใช่มือไล่อ๋อไม่ใช่นั่นบอท
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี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 
เอ้ยเอ้ยมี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  skill D-Wolf
มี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  มีดีวูฟอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยแน่มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
อย่าบอกแม่ง ส่งโดดเหมือนกับเราเลย
กูยิงปืนกูยิงไกลไม่ได้
โดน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 หัว
ล้มหนึ่ง
ล้ม เยี่ยม
แตกหนึ่ง
แม่งโอ้โหแม่งตีวูฟเหมือนกันว่ะ
เอ่อดีวูฟครับดีวูฟดีวูฟปาปาระเบิดไป
เอ้ย D-Wolf ปะทะ D-Wolf เหรอเอ้ยมันอยู่หลังกำแพงตรงนี้นะ <laughs> เดี๋ยวขอซ่อมหมวกแป๊บนึง
โอเคแป๊บนึงนะ
ดูไว้ดูไว้ เป็นไงเป็นไง
อื้อหือเรียบร้อยล่วง
ล้ม ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
ตายเลยปะ
ยังยัง
ยังยังยังคานอยู่คาน
นอนอยู่นอนอยู่
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยเดี๋ยวเพื่อนมันชุบ
ไม่มีมุมยิง
ไม่มีมุมว่ะ
ตัวที่สามอยู่ไหนอะ
มุมกูก็ยิงยากครับ
หาอยู่
ไม่เห็นยังไม่เห็น มุมกูยิงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวระเบิด
แตกแล้วมันตายแล้วมันตายไปแล้ว
ไม่ได้ว่ะ โอเค
มันตายไปแล้วมันตายไปแล้ว
ไปซ้อนแบงค์อยู่ เฮ้ยขวาขวา
เฮ้ยอยู่นี่ ตาย
เดี๋ยวโดนระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยนายจะรีบอย่างนั้นไม่ถูกนะเว้ย
ดีวูบดีวูบเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยมัน D-Wolf
นาย
ความ
หมดเลย
ก็คิด
รู้ด่วน
เหรอวะเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เราก็ D-Wolf ดีกว่า
ไอ้หลานมันทำคอนเทนต์เดียวกับกูปะเนี่ย
เหมือนเราเหรอ
เฮ้ย
นายก็คิดเหมือนเราเหรอบีหนึ่ง
มันทำคอนเทนต์เดียวกันปะเนี่ย
ฮะนายก็คิดเหมือนเราใช่ไหมบีหนึ่ง
มันทำคอนเทนต์เดียวกับเราปะเนี่ย
เออ เป๊ะเลยเนี่ยวูบเลย เฮ้ยปืนไปไหนหมดวะ
เอ้ย หลีกกูไอ้เหี้ย
เอาเอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยกูกูเห็นสีฟ้ากูก็เลยหยิบมันเลย
<laughs>
เฮ้ยปืนไปไหนวะ
โอ้ยสองไอตัวนี้กูยิงตายมึงรูทหมดเลยอ่ะไม่ไม่เก็บอะไรให้กูหน่อย
ตัวกูตัวที่กูยิงตายไอ้เจ๊ก็เก็บของกูไปหมดแล้วเนี่ย
จะอุ้ย
เออมึงบ่นมันดิมึงบ่นมันดิ
อืม ไอ้นายเอ้ย
นี่อะไร
ใจเย็นแหม โถพ่อลุยเจีย
เล่นเกมกับกูมีกฎอยู่ข้อเดียว
คืออย่ารุดของกู
ตายก็เรื่องของมึงไอ้สัตว์
อ๋อ
อะไรนะ
เด็กบอกกูฆ่าอย่ารุดของกู
เล่นเกมกับกูมีกฎอยู่ข้อเดียว มึงตายก็เรื่องของมึง
เออ
ไปข้างในมีอะไรบ้างวะ
ตายเรื่องของมึงเพื่อนไม่ชุบนะ <laughs> เพื่อนวิ่งหนี
Operator, prepare to clear the garrison and crack the safe.
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมแต่รูท บอทจะจิ้มตูดมึงอยู่แล้ว
เอ้ยปรับเปิดโหมดไป กูว่ายิงไม่ค่อยโดน
เอ้ย ไอมีมีจักเกิลน็อตสีดำอยู่
เฮ้ยเผื่อได้ของทองนะ
เออว่ะรอบที่แล้ว
มีใครแบ่งกระสุน
มีของแดงด้วยนี่
ห้าจุดห้าหก สีเขียวให้สัก สแต็กหนึ่งไหม
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไป
ไม่ได้รูทเลยเนี่ย
ไม่มีว่ะพอดีมีแต่สีฟ้า
เฮ้ยมาช่วยเปิดเซฟหน่อย
เจฟเจฟอยู่ไหน ดูบอทให้หน่อย
อยู่นี่อยู่นี่ เรากำลังมา เยอะมาก
อุ้ยของทอง
อะไรอะไหนไหนไหน
เยอะ ไม่ทันละ
ติ๊กหน่อยดิติ๊กหน่อย
เก็บ เออเหรียญเหรียญเหรียญทองเหรียญทอง
ไหนอะไหนอะขอดูหน่อยเอ้ยนี่เหรียญทองเก็บเลยเก็บเลยเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย
โอ้ยเหี้ย นี่มารอบนี้ดีอยู่นะ
ตรงดีตรงดีอันนี้อะไรอ่ะโอ้เหรียญ
หัวม่วง
โอ้เหรียญ
เขาควายเจ๊เจ๊มาเก็บเขาควายให้เจ๊เก็บเขาควายไป
เหรียญเงินกับเหรียญทอง
ขอบคุณครับ ตัวพิเศษไม่มีเลยเลย
หมวกเลยเหรอ
แค่หัวม่วง
เต็มเปล่า
ม่วงเหรอแตกป่ะน่ะ
ไม่เต็มแตกหมดแล้ว
เอ้ามีอันนึงยังไม่ได้กดเลย
อ้าว ไม่เห็นอ่ะมึงเก็บไปเลย
ใจเย็นๆนะตั้งสติ
Excellent, operator. You've completed the mission.
โอ้โห หมวกไม่เต็ม อย่าเรียกว่าไม่เต็มเรียกว่าไม่มีดีกว่าเหี้ย
ออกมาแล้วเหรอ ตัวไม่เกลี้ยงเลย
เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า
เย็ดพวกนายจะเจอ
เจ๊มาเอามานี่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  เอาไปเหมาะสำหรับนายละสุดละเขาควาย
หมายถึงว่ามันสวยดีใช่ไหม
ใช่เขาเรียกว่าสวบเขา
ฟังดูไม่ดี
ไปเราหมดธุระกันที่นี่แล้วเราเราเราต้องเข้าคอนเซปต์ สงครามรุดด่วน เราอยู่ที่นี่นานเกินไป ส่วนเจฟมึงไปพระรามสอง
พร้อมยังครับ
เฮ้ยแม่งเอ้ยให้กูไปแต่ตรงตรงนั้น
กูลาออก
<laughs> ไอ้คนที่
ใครจะไปก็ไป
คนที่น่าสงสารและสู้สู้ชีวิตสุดไม่ใช่ซี
หินหล่น
อี โอสันตินะแต่เป็นไรเดอร์ที่ไปพระรามสอง
วิ่งไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่
แม่งเพิ่งถล่มไปด้วย
ยังจะตายตอนไหนก็ไม่รู้
ล่าสุดเห็นว่ามีถล่มเหมือนกันอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
เออ
โอ้ย กูจะอยู่รอดปลอดภัยไหมเนี่ยถนนแม่งยังสร้างไม่เสร็จเลย
เฮ้ยมี
อุ๊ย
มีเสียงยิงข้างในเสียงยิงข้างใน
เสียงปืน
อุ๊ย
หนักเลยหนักเลยแสดงว่ามีคนอยู่
เร็วๆเจฟเร็วๆอยู่ไหน เฮ้ยมันเห็นเราแล้วนี่
อยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อุ้ย
มันยิงระเบิดออกมาเนี่ย
ยิงจากตรงไหนวะ
ยิงจากประตูแตกไอ้กำแพงแตกนี่ไง
เดี๋ยว
ถอยไหมหรือไง
ไม่ไม่
เสียง
ถอย
ไม่ไม่
ปืนถอยไหม
อะไรเราโห
ไม่ไม่มุมไม่ดีอ่ะ
ยิงมายิงกลับก็ไม่โกงสิไว้สัตว์
มึงก็หามุมให้มันดีดิ
เออ
พี่กูก็ถอยนี่ไง ก็เลยถามว่าถอยไหม
เอ้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ยิงได้ปะ
ขอแตก ขอหมวกแตกหมวกแตกหมวกแตก
ไปขวาเสียงขวา
มันสไลด์มาแล้วมึงยังแอบอยู่อีกช่วยกูยิง เฮ้ย ไปหลังหลังกู
ดีมากดีมาก
ล้มหนึ่ง
มันจะไม่ตายมันจะไม่ตาย
มันวิ่งเข้ามาในตึก
เคลียร์ปะ
ยิงเพื่อนกูเหรอฮะยิงเพื่อน
อ่ะ
เคลียร์ปะเคลียร์ปะ
กูเหรอฮะ
เอ่อ
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
อะไรอะไรนะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
น่าจะอยู่
ไอ้เหี้ยด่วนจริง
ยังไม่เคลียร์มั้ง
ถามว่าเคลียร์ไหม
ๆยังยังมันยัง
ยังไม่เคลียร์นะเหลืออีกตัวหนึ่ง
เออ นึงขอขอซ่อมก่อน
น่าจะอยู่ชั้นบนมั้ง
อาจจะอยู่ในตึกนะ
น่าจะอยู่ชั้นบน
เฮ้ย เอ่อส่งส่งส่งระเบิดแก๊สไป
อะไรวะ ระเบิดแก๊สเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงวิ่ง
น่าจะอยู่ข้างนอก
เออมีเสียงวิ่งอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เห็นแล้วอยู่นี่อยู่นี่
ข้างตึกปะ
ไม่ไม่ข้างๆนี่
ไม่เชื่อ เฮีย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
วิ่งมาอืมจะจูบหน้ามันอยู่แล้ว
แม่งเอ้ย จี จี easy ไอสัตว์
โอ้ยตายตายตาย
เสียงเดือดขนาดนี้ เฮียมีเลือดตรงนี้
เลือดอะไร
เฮีย
เลือดเลือดใหญ่อะ
อุ้ยสไปเพนขอบใจมาก เซฟยังได้เปิด อ่าของนะครับ
อ้าว เซฟมันยังไม่เปิดอีกเหรอเอออะไรวะ
ของทองครับ เออ ของทองของทองเออผมเสียสละให้ครับ
มาตั้งนาน
ผมเสียสละให้เอาไปเลย
เสียสละเก็บ
ไปก็ได้
ขอบใจขอบใจ
เจฟยังไม่มีของทองเจฟยังไม่มีของทองให้เก็บก่อน
ไม่รู้กูเก็บไปแล้วไม่รู้ไม่รู้ <laughs>
เฮ้ย
ไม่รู้
ไม่น่าได้แล้วล่ะ
เอ้ย
ไอ้ก็บอกอยู่
โอเคไม่เป็นไร
สงครามรุดด่วน อย่าปล่อยลูกค้าหลุดมือ
จ้ะจ้ะได้ ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ เปลี่ยนกระเป๋าแป๊บ กระสุนเก็บให้หมด
ไอ้เหี้ยในเมื่อเราเป็นศัตรูกันใครล้มต้องเหยียบซ้ำใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น เอาเลยเหรอ
โอเค
ไอ้พวกขี้หมา มีใครที่มีที่ซ่อมหมวกไหม
มีมีมี
ไม่มีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปหา ความเลือดมัน
ว่าตอนนี้มันน่าจะกำลังฟาร์มอยู่ในตึก เฮ้ยอะไรวิ่งวะเฮ้ยเฮ้ยนี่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 อยู่ข้างตึกเลยมันกำลังวิ่งไปหลังตึก อย่าวิ่งเป็นแถวเลย ไม่รู้มันเห็นเรายังนะเมื่อกี้
สามตัวเลยเหรอ
เออ
ปีนดีไหมเนี่ยเหี้ย โอ้โห
ไม่เห็นมีเลยอยู่ไหนวะ
ไม่ขึ้นวะ
ตามเสียงยิงไปดิ
ปีนไม่ได้เหี้ย
อยู่หลังตึกอ่ะ
แถวนี้ปะ กูโอซ้ายว่ะมีปะ โอเค
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมีมีมันยิงไอ้ตี้ตรงแถวคอนเทนเนอร์ป่ะเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ย
เห็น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 กู
เนี่ยเนี่ยมัน มันมันวิ่งไปใต้ทางเชื่อมแล้ว มันยิงไอ้ตี้หนึ่งอยู่
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเราต้องไปไปตลบตลบตี้ไอ้นี่ดีกว่า
อ้อมอ้อมซ้ายไหม อ่าเดี๋ยวไปไปเลยไป
ตี้ตี้คอนเทนเนอร์
เห็นแล้วอยู่นี่เลย ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
อยู่นี่
เห็นละเห็นละ อยู่อยู่หลังอยู่หลังตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
ล้ม
ตาย
โอเคขาดอีกยังเหลือยังเหลือ ยังเหลืออีกตีหนึ่งระวังด้วย
ตี้หนึ่ง
เย้เคเจ๊มันเอาว่ะ
อีกตี้หนึ่งเหรออืมระวังด้วยนะ ล่าสุด ไม่รู้ละอยู่ไหน ระวังด้วยระวัง เฮ้ยมันไม่ออกว่ะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ ตะกี้เห็นล่าสุดอยู่แถวๆตรงเนี้ยไม่รู้ไปไหนแล้วนะ
กระสุน มีกระสุนฟ้าให้กูไหมไม่มี
มีมีมีเอาไหมแบ่งให้แตกหนึ่ง
เอ็ม สี่ นะ
เอ่อห้าจุดห้าหกอ่ะ
เออ ขอสักสแต็ก
มา
ใช้หรือเปล่าใช้หรือเปล่า
เอาไปเลยไปเลย สิบหกนัดโอเคไหม
โอ้เหี้ย น้ำใจเหลือหลายจริงๆไอ้สัตว์
หกสิบหกสิบ
เฮ้ยเสียงวิ่งในตึก แบกศพได้ปะวะ
ในตึกฝั่งไหนที่ได้ยิน
เอ้ย เออขอขอขอ
ได้ไหมเหรอ
ขอ
แบกกล่องได้แบกกล่องได้เอากล่อง
ได้ไหม
มานี่มา
เอากล่องเข้าไป
เอ้ยนี่ก็ดีวูฟว่ะ
แซ่บๆข้างในไอ้เหี้ยแม่งเล่นแล้วเหมือนกับเราปะวะ
นี่นี่ตัวอะไรเนี่ยเอาอันนี้ลูน่า
แต่กินเดียวกัน
มามาลากลากศพมาเลยลากศพมาก่อน
มาลูกมา มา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 เด้อแซ่บๆในไหนเนี่ยอ๋อเนี่ย
ตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ย
อันนี้อันนี้
อืมมาเด้อพี่น้องแซ่บ
ไหนบ้างเนี่ย
เซตตัวแน่นอน
โอ้แบตเตอรี่ ใครเอามา
ๆจริงเลยกระเป๋าเต็ม เก็บเลยเก็บเลย ลิกสิบสาม
แบตเตอรี่เหรอโอ้
โลกัน โอ้เซ็ตตัวเลย
เดี๋ยวนะแบตเตอรี่เหรอ เอาไงดีวะเนี่ย
ไม่มีที่เก็บ เท่าไหร่วะแปดหมื่นเลยนะมึง
มีใครเอาไหมอะมีมีมีช่องว่างกันไหมล่ะ
อ่าได้อยู่
กูเต็มเลยกระ
ถ้าได้ก็เก็บ
เป๋ากูเต็ม
ได้อยู่
ไปเลย
จัดการเอง
เออ
โอเคของเต็ม
รีบมารีบมา
ครับครับเฮียครับได้ได้ครับเฮียได้ครับ
ทำให้เป็นสมกับเป็น D-Wolf Express หน่อยดิเราจะได้แบบแข่งกับเจ้าอื่นได้
มา
นี่เราล้มไปกี่เจ้าแล้วสองเจ้าวะ
ไม่รู้ว่ะ เอ้ยข้างบนเสียงปะ
เสียงวิ่งอยู่บนหัวนะ
เออ
คุณคุณอยากไปยืนหัวแถวป่ะล่ะ
ใช่ไงให้โผล่ขึ้นไปเหรอ เฮ้ยเด้อเบอร์ไม่เห็นอะไรใครเลยปะ
ทำไมกูกระโดดไม่ได้เหรอ
แค่นี้กระโดดไม่ได้
ยังไม่เปิดห้องนะ
ระวังในห้องเซฟเล็กนะ
แต่มีหน้าหมดสไลด์เพลิน
โอ้ ยเชี่ย
อะไรอะอะไรอะไร
ได้ของดี
โอ้ยเอ้ย เอ้ยแผ่นซีดีสีแดง
อุ้ย
เอ้ย
โอเค
ไอ้นี่
ผมผมเป็นหัวแถวแล้วครับตอนนี้ผมเป็นหัวแถว
ไอ้อยากอยากเป็นหัวแถวเหรอ ออกไปให้ได้แล้วกันนะถ้าอยากเป็นหัวแถวก็ออกไปให้ได้แล้วกันนะ
<laughs> อ๋อไม่ต้องห่วงครับผมเข้า safe เรียบร้อยแล้วครับ
เซฟข้างในมันได้นี่วะเปิดหมดละ
เปิดแล้วเหรอ
อืมเปิดหมดละ
เซฟใหญ่ไปดู ยัง
High value items here.
ยังยัง ไอห้องนั้นยังไม่ได้เปิดเลยเปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วห้องลับเปิดแล้ว เฮ้ยโอน
เฮ้ยนี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงจะมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ยตายเลยปะ
ไอ้สัสเลยตายแล้วตายแล้ว
โอ้แล้วมึงรู้
เอามา แต่
รอเซฟทองเลยเหรอ อ๋อไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้
โอ้โห
โอ้เอ้ยแต่แต่เอ้ยของทองของทอง
เฮ้ย โอ้ดิ
ไม่รู้ล่ะหยิบละ
โอ้ผม ผมอุ้ยตรงนี้เฮียเฮียมาดูนี่เฮียมาดูนี่
อะไรอ่ะ
ไอ้ไม่ได้เปิดเหรอ
หนึ่งกอง
There.
ไหนไหน
อ่ะดูเนี่ย หนึ่งกอง
Hurry up, take some supplies.
สองกอง
เอ้ยแล้วไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ
สามกอง
This way.
อีกตีหนึ่งไงที่เราไม่ได้ฆ่าน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเราไปฆ่าอ๋อเออเราเราไปเราไปเติร์ดแล้วมันไม่ได้รู้แล้วมันก็ตาย โอ้ยอิ่มแล้วออกดีกว่าออกดีกว่า
ปี อิ่มแล้วไม่อิ่มอ่ะ
เออ ไม่อิ่ม
ไม่มีทองแดงกับเขาเลยอ่ะ
โอ้นี่ ชัวร์เลยเซ็ตตัวปืนแต่งนี้ แน่นอน
อะไร
รอนยาวเชียว
ล่าหว่ะแม่งเออ
เฮ้ยอุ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 ้ยไปแล้ว
โอ้โห
<laughs> ไปแล้ว
ไอ้สัส
กูว่ากูน้อยสุดแน่
ไปแล้วไม่รู้
เฮียเจ็บ
ใครดีใครได้
เจ็บเสียแน่
ส่งด่วนรุดด่วน
ๆอ่ะไม่เหลือแล้วแล้ว
กูบอกแล้วไอ้ให้ให้เจ็บ
เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะอันนี้
ให้เจ็บ
อ่ะ
ขายขายได้เยอะ
Something interesting here.
นะใครจะเอา
เอาไปกูไม่เอาเจ็บเจ็บเอา
ให้เจฟดีกว่าให้เจฟบ้างให้เจฟบ้าง ประแจขายได้เยอะนะ
เอ้ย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 กระเป๋าใหม่ โอ้ถุงปูน
ผมจะเอาถุงปูนเป็นกระเป๋าเหรอ เจ็บเจ็บอยู่ในห้องไป เดี๋ยว
เออ
โอเค
กูคุ้มกันไอ้เฮียไป
เจฟรอรออยู่นั่นแหละ
กูคุ้มกันไอ้เฮียด้วย
คุ้มกันหัวหน้าด้วยคุ้มกันซี อี โอนะต้องคุ้มกันซี อี โอ
เออไม่เป็นไรซี อี โอตายอยู่เก็บของเองแหละ
ไอ้
กะเคมบริษัทเลย
เออที่
เทคเครดิตแม่งเลย
เอา
หายัง
เอา อะไรวะ what
เฮียเหลือสี่นาทีเฮ้ย
เอาวางไงอะ โยนทิ้งเหรอเอาโยนเอาโยน ไม่ใช่เดี๋ยวนะขออ่านก่อน
เออเจฟ
ว่ามา เกรด anti
กดเลยนะ
มันมันสองนาทีใช่ไหมมันสอง
information
ใช่มันต้อง
นาทีใช่ปะ โอเคเจฟกดเลย
เออ
กดเลยเจฟกลัวของมาผิดอัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
The elevator
เสียเวลากูไปเนี่ยสัตว์โง่แต่เสือกขยัน
ไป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  ไปไป
Track from there now.
โหมึงบกพร่องเนี่ยมึงเป็นขนส่งไม่ได้ละ
กดอันติเลย
Overload activated!
D-Wolf Express มาแล้วจ้า
คุณบกพร่องในการขนส่งนะครับอย่างเงี้ย
ครับ ส่งสินค้าให้ลูกค้าผิดนะขออภัย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ดีบูเอ็กเพรส
บริษัทจะไม่รับเคลมนะครับแบบเนี้ย หมดแล้วใช่ไหม
ก็แล้ว
โอเคเจอกันที่นู่นเลย เอ่อเจอกันที่หน้าบริษัทเลยครับมาเลย
ครับได้เลยได้เลยครับ
คุ้มละรอบนี้คุ้มละ บริษัทเติบโตพันล้าน
หยิบของมาผิดเนี่ยนะ
ก็ complain อันนึงไม่เป็นไรหรอกปัดตกไป ก็ลบลบไปเอาเงินปิดปากลูกค้าก็จบแล้ว
อย่าบอกนะ
เฮ้ยเหลือกี่นาทีเนี่ย
เหลือสองนาที
สองนาที
เอ้ยเหลือนาทีสี่สิบ
ทัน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 ไม่ต้องห่วง
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์ครับพี่น้อง
เดี๋ยวกูมาได้ไหม
ทันเดอร์ทันเดอร์ ทันบอทัน
กูรู้สึกไม่
ทันเดอร์ครับพี่น้อง
บอ ทันเดอร์
ทัน
ทันไหม ทันเดอร์
ทันเดอร์ทัน
กูว่าแน่ๆเลยน้ำท่วมไปอีก
ทันเดอร์มาแล้วเด้อ นี่เลยส่งหัวใจให้เลย
เฮียเฮีย แค่นะ <laughs>
นี่เลย นี่ อันนี้เรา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 ล้มไปกี่บริษัทแล้วเมื่อกี้
เอ่อน่าจะตอนเช้า
ประมาณสองบริษัท
สามปะ สามบริษัทปะ
สองบริษัทแล้วก็มันเอ่อสองบริษัทและอีกบริษัทหนึ่งมาตีกันเองครับ
ใช่
เออ
อ่าใช่ ตีกัน
thirty seconds out.
แล้วเราไป take credit นะ
เราเรา ใช่เราเรารอให้บริษัทมันตีกันเองแล้วเราเข้าไปเทคโอเวอร์มัน
ตอนนี้เราเป็นหัวแถวแล้วครับ
ใช่ตอนนี้เราเป็นหัวแถวแล้วอะนะ ก็
ใช่พอทั้งแถวพอทั้งแถวไม่เหลือใครแล้วไอ้สัตว์ฆ่าหมดแล้ว
ใช่
<laughs>
อ๋อนี่นี่นี่ธุรกิจนี่เป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
เก็บไว้หมดเนี่ยเราจะได้ยืนหัวแถว
เราเราต้องลบคู่แข่งออกให้หมดเพื่อที่จะเป็นหัวแถวนะ
Go.
แล้วเราแข่งกับใครอ่ะ
ไม่เหลือแล้วไงคู่แข่งเรา
เออ
ไปหมดแล้วแล้วกูแข่งอ่ะ
เออ แต่ถ้าทุกบริษัทเป็นของผมยังไงเฮียก็ต้องจ่ายผม
ใช่ แต่มันไม่มีคนเหลือยืนจะจ่ายตังค์แล้วนะไปหมดแล้วเหลือแค่เรา เท่าไหร่